สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมได้เอา perk ที่สูญหายแล้วก็คนเลิกเล่นไปเยอะพอสมควรนะครับผมนั่นก็คือ perk ตายยากนั่นเองนะครับผมก็คือแต่ก่อนมันเคยโหดมาก่อนแต่ว่าหลังจากที่โดน nerf มาก็ไม่มีคนเล่นเลยนะครับผมช่วงนี้คือฆาตกรก็จะ chill หน่อยนะครับผมก็เลยกลับมาชุบมันหน่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่า perk นี้มันโหดแค่ไหนนะครับผมสำหรับ perk ของเดวิดคิงของ perk ข้างล่างนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ เฮ้ยส่องไฟได้ปะ โอ้หันหลังอีกโอ้เรียบร้อยไม่น่าได้พับไม้ไม่น่าทันเอ้าแล้วส่องไฟเรียบร้อย <laughs> ทันเฉยเอ้ยทำไมเครื่องล็อกอ่ะน่าจะมี perk อุ้มแล้วล็อกเครื่องนะครับผม โอเคผมต้องไปช่วยเลยวะ เฮ้ยโอ้โหเราแบบ skill check ขึ้นมาตอนผมลุกพอดีเลย โอเคเดี๋ยวผมจะแอบเนียนไปช่วยเลยครับผมเพราะว่า perk ตายยากปรับใหม่เนี่ยต้องดึงเพื่อนก่อนนะครับผม เฮ้ยโอ้โห บาร์บีคิวเหรอ น่าจะบาร์บีคิวเนี่ยผม perk บาร์บีคิวเห็นออร่าแน่เลย หลอกไฟเอาไงเพื่อน ใจเย็นเพื่อน หลอกเปล่าอุ้ยโอ้โหนึกว่าจะหลอกไฟ โดนตีไปก่อนหนึ่งที ตอนนี้ตายยากเรายังใช้ไม่ได้นะผมเดี๋ยวเราก็ปั่นไฟก่อนเราต้องไปดึงเพื่อนหรือว่าให้เพื่อนดึงก็ได้นะถึงจะใช้ได้ ผมว่าผมต้องไปดึงวะ <laughs> เดี๋ยวเราขอไปดึงก่อนแล้วกันนะเพราะว่าจะได้ใช้ตายยากแล้วนะ เหมือนเขาจะอยู่ข้างหลังโอเคผมดึงเลยแล้วกัน เนี่ยครับผมเราต้องดึงเพื่อนลงมานะผมให้เพื่อนอยู่ ในสถานะปลอดภัยนั่นเอง โอเคตอนนี้เรายังใช้ไม่ได้นะเราต้องรอให้เพื่อนเนี่ยอยู่ในสถานะปลอดภัยก่อน เฮ้ยโอ้โหติดต้นไม้ <laughs> โอ้ติดต้นไม้เฉย สวยเพื่อนนี่นะผมตอนนี้เราใช้ตายยากได้ละเอ้าแบบนี้ โอ้โหไม่น่าทันว่ะไกลเกิน เอ้าเราอุ้มแบบนี้เลยเหรอเรียบร้อยนี่ไงเอาไปก่อนไม่ต้องอุ้มนะ ไม่ต้องอุ้มนะ ไฟฉายคมๆนี่ผม ใครที่อยากให้ผมทำคลิปสอนส่องไฟฉายอีกครั้งหนึ่งก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะเห็นแบบหลายคนอยากจะฝึกลองเล่นไฟฉายนะครับผม ความจริงผมก็ทำคลิปไว้นานแล้วแหละ ขอบล็อกก่อนโอเค ฉีกเลย เอาแล้วเอาผมเหรอผมมีแทงหลังอยู่นะไม่เป็นไร โหน่าจะล้มอ่ะ เรียบร้อยไม่เป็นไรครับผมเรามีแทงหลังนะ แทงหลังคมๆโอ้แต่ว่าแทงหลังตอนสี่เครื่องนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันเร็วไปหน่อยนะครับผม แต่ว่าเรายังใช้ตายยากต่อได้ เหมือนจะไม่เอาว่ะเครื่องนี้ได้เยอะนะ โอ้เครื่องนี้99เอาเราส่องได้ปะนะ ส่องได้หรือเปล่าเอาหันหน้าไปทางนี้อีกโอ้โหต้นไม้บัง <laughs> ผมว่าถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งน่าจะได้นะแต่ผมยืนอยู่ฝั่งนี้ไง โอ้เพื่อนป่วน ผมว่าผมไปดูเครื่องมันเล็กก่อนผมว่าน่าจะมีสักเครื่องหนึ่งอะ ไม่ก็2เครื่องอะตรงขอบแมปเลยนะผม เขาทำพังเครื่องเหรอ พังเครื่องโอเคเฮ้ยมาหาผมปะเนี่ยเอ้า โอเคมา เขาอยากให้ผมจูกว่าทุกคนมาจัดให้เดี๋ยวเราฉีกไปท่าเรือดีกว่า ตรงบ้านเล็กเราฉีกไปไม่ได้แล้วเขาเลยไป ไม่เหมือนจะไม่เอาเหมือนจะกลับไป โอเคเหมือนจะกลับไปเราก็นี่ไงมีเครื่องอยู่ ตรงบ้านเล็ก หนึ่งเครื่องนะผมเราขอปั่นชิวๆก่อน ถ้าห้อง V 2คนนี้แย่นะโอ้โอเคสวยนึกว่าจะห้อง V 2คนไง คนนึงอยู่ข้างบนเนี่ยผมเฮ้ยเราเจอผมมาเนี่ยหลอกมาหนึ่งที หลอกอีกทีนึงใจเย็นเพื่อน <laughs> ใจเย็นนะใจเย็นนะ โอเคโอ้โหตรงนี้ไม่รู้ว่าไม้หาหรือยังนะ ไม้อยู่ฝั่งไหนวะน่าอยู่ฝั่งหนึ่งว่ะสเต็ปลักไก่หนึ่งที ใจเย็นสเต็ปลักไก่หลอกไฟเปล่าหลอกไฟเหรอ เฮ้ยไม่หลอกโอ้โหนึกว่าจะหลอกไฟทันอยู่ ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน <laughs> โอเคเหมือนเขาจะกลับไปแล้วผมเขาทิ้งไปละ ตอนนี้เหลือตั้ง4เครื่องเลยนะทุกคน แล้วก็มีคนจะตายแล้วนะ1คน ผมต้องรีบปั่นไฟก่อนเลยเริ่มจากเครื่องตรงกลางนี้ก่อนนะ โดนไปก่อนอีก1เครื่อง แต่ว่าก็ยังเสียเปรียบอยู่ดีนะ ตอนนี้เราต้อง save คนนี้เฮ้ยโอเคผมต้อง save คนที่ตก phase สุดท้ายแล้วนะผมเพราะว่า ถ้าปล่อยให้ตายเนี่ยอาจจะเกมอาจจะเสียเปรียบได้นะดูดิเขาแบบ เขารู้เลยว่าต้องเอาคนนี้เดี๋ยวผมขอเนียนรอส่องไฟแล้วกัน ทันปะนะ โดนชิงอ้อม เรียบร้อย โค้งๆขอให้หันหน้ามา แค่นั้นเรียบร้อย <laughs> แค่นั้นคือจบเลยแบบนี้ โอเคเดี๋ยวผมต้องพยายามตาม บล็อกคนนี้ให้นะ เพราะว่าเขาจะตายแล้วเราจะปล่อยให้เพื่อนตายไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะเสียเปรียบเอานะครับผมแค่นี้ก็เสียเปรียบมากพอละ อีกเครื่องนึงก็ใกล้เสร็จละเอ้ยฮิวก่อนโอเค ตอนนี้เหลือ2เครื่องเครื่องบนบ้านใหญ่เอ้ยไม่ใช่เครื่องบนเรือใหญ่เสร็จหรือยังวะ โอเคเสร็จแล้ว น่าจะเหลือตรงเครื่องบ้านเล็ก2เครื่องนะผม ขอเปิดก่อน เดี๋ยวโอเคในกล่องพยาบาลเดี๋ยวเราค่อย กลับมาเอานะ ตอนนี้เหมือนเขาจะไล่ใครไม่รู้อยู่เรือเล็กนะเห็นแสงแวบๆเมื่อกี้ น่าจะอยู่ตรงท่าเรือโอ้โหเครื่องติดกันนะเนี่ยทำไปเล่น เครื่องก็ติดกันเอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย โอเคมีเครื่องตรงนั้น1เครื่องมาเล็ก1โอเคเอ้ยติดอะไร ติดขอนไม้ เฮ้ยผมว่าต้องไป ต้องรอช่วยทุกคน มันจะปล่อยให้ตายไม่ได้นะบล็อกไปหนึ่งที เฮ้ยตีไม่โดนเฉย ได้ไงก่อน <laughs> เมื่อกี้โอ้โห เฮ้ยตีอะไรฆาตกรเขาตีอะไรอะ ตีนะเพื่อนสเต็ป หลบหนึ่งทีเตียน โอเคเหมือนจะเอาผมว่ะแต่ว่าเพื่อนยังไม่ฉีกเลยเฮ้ยไปเอาเพื่อน โอเคเดี๋ยวผมจะพยายามรอส่องให้นะ โอเคเขาฉีกยาวๆ เรือเล็กทันปะเนี่ยน่าจะทันอยู่อย่าตีปิงก็พอ โอเคมาเดี๋ยวผมบล็อกให้นะผม โหตายยากยังไม่ได้ใช้เลย ต้องบล็อกก่อนนะผมต้องบล็อกก่อน ตอนนี้ตายยากผมใช้ได้แล้วนะแต่ว่าต้องรอเจ็บก่อนนะ เหมือนจะไม่เอาปะฮิวก่อนเปล่า เฮ้ยตามมาปะอะ โอ้โหตามจริง ตามจริง <laughs> ตามจริง โอเคผมจะไม่ตามละ มาฮิวก่อนเพื่อน โอเคต้องรีบฮิวก่อนนะตอนเนี้ย ผมว่าเรือเล็กใกล้เสร็จแล้วผมว่าอาจจะต้องปั่นเรือเล็กก่อนนะ แต่ว่ามีคนไปปนเปี้ยนอยู่แถวนั้นไงก็เลยไม่สามารถปั่นได้ ดึงเลยดีกว่า เนี่ยเครื่องนี้ได้เยอะมากเลยนะน่าจะเกิน50 เปอร์ได้แล้ว โอเคแล้วผมก็ดึงก่อนเลยไม่กลับมาเอา กลับมาเอาเพื่อน เราตีโดนผมด้วยไง จังหวะนี้เอาผมเลยหรือเปล่า เอาผมเลยหรือเปล่าอ้าวตายยากถึงเวลาต้องใช้ ตายยากคมๆมาหนึ่งทีนี่ไง บอกแล้วการ comeback ของตายยากนะผมเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยกระตุกกระตุกอุ้ยโอ้โห กำลังจะเท่เลยเมื่อกี้โอ้โหกระตุกเฉยเลยงง สวยเพื่อนรีบฮิวเลยผมจะตายแล้วเพจสุดท้าย ผมว่าบาร์บีคิวแน่ๆเขาน่าจะกลับมา นี่ไงบาร์บีคิวชัวร์ แล้วโดนด้วยไง โดนไงด้วยไงคมๆ โอเคเดี๋ยวผมพยายามไปปั่นไฟเรือเล็กดีกว่า เขาจะมาหรือเปล่าวะเหมือนเขาจะไล่อยู่นะ โอ้ยกลับมาเหรอ โอ้ห่วงเครื่องจัด ใจเย็นเขามีชิ่งแล้วเหนือด้วยนะ เออพังเครื่องโอเคเดี๋ยวผมลากเข้าบ้านเล็กดีกว่า ตัวนี้มันเครื่องมันติดกันมากเลยนะแต่ว่าก็ผมว่าน่ายังพอปั่นได้อยู่ ถ้าติดเรือเล็กแล้วก็ไปปั่นขอบแมปได้อยู่นะ บ้านเล็กมีตั้ง2เครื่อง ผมมันจะห่วงเครื่องนั้นจัดเลยวะทุกคน เดี๋ยวผมจะพยายามไปปั่นนะ โอ้ยดูดิ ห่วงขนาดได้แบบ เดินติดตลอดเลยอะ มาบ้านเล็กกับผมหน่อยไหม สักยกไปเพื่อน ไปไหนวะ หลอกไฟเหรอโอเคมา วิ่งรอบยาวผม เฮ้ยเหมือนจะไม่เอาปะโอ้โหเหมือนจะไม่เอา กำลังจะพาวิ่งบ้านเล็กซะหน่อย เฮ้ยไฟฉายม่วงซะด้วยโอ้แล้วยังไม่ใช้เลยอ้าวสวยดีแบบเนี้ย ได้ไอเทมใหม่มาทุกคน ติดเลยครับผม ฮิวเลยตอนเนี้ยกลับมา โอเค เครื่องมันถือว่าห่างกันอยู่นะ มันมีเครื่องหลังท่าเรือตรงเครื่องหนึ่งนะครับผมแล้วก็เครื่องขอบแบบ เอาไงเพื่อน โหโดนปะเนี่ยหลอกมาหนึ่งที โอเค โชว์ความนิ่ง เราต้องนิ่งกว่าฆาตกรนะผมโชว์มาหนึ่งที อีใจเย็น <laughs> มาดิมาเอาไม่เอาเฉยกำลังจะพับไม้เลยทุกคน โอเคเหมือนเขาจะกลับไปแล้วผมมีคนไปดึงหรือเปล่านะโอเคมีคนไปดึงละ ผมว่าปั่นเครื่องนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีเครื่องตรงนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเครื่องดีกว่า มันมีเครื่องตรงนี้นะผมจะได้แบบ เล่นง่ายมากขึ้นนะ โอเคเราปั่นพยายามปั่นไกลๆเพื่อนไว้นะเราจะได้แบบ ปั่นฟรี e-sport โอเค กลับมานี่ไง ของจริง มาดิมา เอาดิมามาไงเพื่อน มาชี้หน้าหน่อยไหมชี้หน้าหนึ่งที อ๋อ <laughs> โดนตีปะเนี่ยโคตรโล่งเลยตรงเนี้ย ได้ปะได้อยู่ หลอกกระโดด โอ้ยโอ้โหยังสะบัดมาโดนได้อีก โอเคตอนนี้มี safe zone อยู่นะ เราน่าจะยังพอเล่นได้อยู่ ใจเย็นเพื่อน ฉีกครับผมฉีก ฉีกเลยฉีกเลย แล้วก็วนกลับไปเล่นที่เดิม นี่ไง ไม่เป็นไรครับผมเรามีตายยากอยู่นะ เว้ยต้องใช้ปะเนี่ย ตายยากคมๆมาหนึ่งทีนี่ไงโหได้ใช้แบบสุดๆอ่ะผมบอกเลยว่า perk ตายยากนี้ ยังโหดอยู่นะทุกคนสามารถเอามาเล่นได้นะผมคิดว่า โอ้ยใจเย็นโอ้ยติดโอ้ เป็น perk ของเดวิดคิงนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ผมโดดจริงเลยผมไม่กระโดดผมไม่หลอกละ โอเคฉีกเข้าไปเลยครับผม ชิงมาหรือเปล่า โอ้ชิงมาไม่น่าทัน เอาไงเพื่อน เฮ้ย ใจเย็นเพื่อนโอเค โดดเลย มาทั้งวันอีกเครื่องนึงใกล้เสร็จแล้วนะเพื่อน ไล่จริงเหรอพับ safe เลยครับผม เดี๋ยวตายแล้วนะ <laughs> โอเคพังไม้ ไอ้โดนแดงเหรอเรียบร้อย เฮ้ยโดนไปเนี่ยหลอกไปหนึ่งที ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคเดี๋ยวเราจะจูให้เพื่อนได้ผม รอดหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะ <laughs> รอดหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะเดี๋ยวผมจะยอมตายให้เฮ้ยเหมือนจะไม่เอาว่ะ เหมือนจะไปประตูเลย ผมต้องไปเปิดประตูเฮ้ยหรือผมจะใช้ perk นอนก่อนวะ มันจะเสียเวลาไหม มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาฮิวนานอยู่นะ ถ้าผมใช้ perk นอนอะ ทันปะเนี่ย หลอก ใจเย็นเปิดเลยผมเจ็บอยู่อ่ะผมไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่านะ โอ้โหไม่น่าได้ทุกคน <laughs> โอ้เพื่อนน่าจะออกได้คนเดียว ใจเย็นนะ ไม่น่ารอดหรอกทุกคนโอ้โหไม่เป็นไร ยิงจักไปหนึ่งที ยิงจักอีกหนึ่งที <laughs> ไม่น่ารอดโอ้เรียบร้อย ไม่เป็นไรครับผมรอดหนึ่งก็ <laughs> ถือว่าภูมิใจผมสุดๆแล้วตอนเนี้ย เรียบร้อย GG ครับผมผมน่าจะบวกอยู่นะถ้าไปเล่น เฮ้ยมองคนต้นเกมเหรอ อุ้ยมองคนต้นเกม ตายยากยังไม่ได้ใช้เลย <laughs> เดี๋ยวเรายังไม่ได้ดึงเพื่อนเลยทุกคนโดนไล่คนแรก ใจเย็นนะ ผมไม่สวนหน่อยแล้วกันใจเย็น โหคือ The Nurse เนี่ยตั้งแต่ปรับใหม่มานี่คือแบบมัน blink สั้น ลงเยอะมากเลยนะ โหตรงนี้โคตรโล่งเลย เอาไง หลอกไปทีใจเย็นโอ้กระตุกนิดหน่อยวะ ขอยากระตุกก็พอ โอเคเก็บลายครับผมพยายามเก็บลายแบบอย่าให้เขาเห็นตัวนะ ฉีกออกมาจากกำแพงหน่อย ตรงนี้บิงทะลุไม่ได้เรียบร้อย <laughs> โอเค เราฉีกขึ้นบนครับผม เผื่อเพื่อนจะปั่นอยู่บ้านเล็ก อย่าพยายามหาอะไรบางตัวนะตรงนี้คือโล่งจัดพยายามหาอะไรบางตัวแล้วก็อย่าชิดกำแพงนะ พยายามฉีกออกมา เห็นปะโอเคเราก็ฉีกเลย กลับไปที่เดิมยังได้เลยเนี่ย จุกวนไปวนมาครับผม แต่ว่าเราเสียแผลแรกเร็วเกินไปเหรอโอ้โล่งจัดเลยตรงเนี้ย โล่งจัดเลย หลอก เอ้ยโอ้โหปล่อยแห่แย่ละน่าจะล้ม เดี๋ยวผมลองหลอกหน่อย เฮ้ย หลอกได้อยู่หลอกได้อยู่โอเค หลอกว่าจะสวนไงแล้วเขาก็หันหลังไปตีแบบคมๆไง เฮ้ยเอาสุดเหรอ เอาสุดเกินไม่สวนนะไม่สวน ใจเย็นเพื่อน โอ้ตรงนี้มีคนปั่นเหรอทำไมผมไปที่ไหนก็มีแต่คนปั่นวะ เดี๋ยวฉีกออกให้แล้วกัน เฮ้ยแม่เหมือนจะไม่เอา เพื่อนเหรอวะ เฮ้ยเหมือนจะไปเอาเพื่อนโห ผมลากมาหาเพื่อนเหรอวะเนี่ยขอโทษเพื่อนไม่รู้ เดี๋ยวผมต้องกลับไปปั่นเครื่องให้เพื่อนใหม่ตอนนี้ได้4เครื่องนะ ได้ไป1เครื่อง ถือว่ายังโอเคอยู่ยังไม่มีใครล้มเลยนะผม โอเคเราปั่นเครื่องนี้ เสร็จไปก่อน1เครื่องเดี๋ยวผมไปนอนฮิวดีกว่า วิ่งมาเหนื่อยแล้ว <laughs> ขอนอนหน่อยแล้วกัน แบะลงไปโอเคก็ฮิวครับผม ทำไมเหมือนเขาจะมาหาผมวะเนี่ย ค้นไปก่อนแล้วกัน อุ้ยอ๋อ บาร์บีคิวเหรอน่าจะบาร์บีคิวนะผมโอ้โหเกือบลุกไม่ทัน <laughs> ถ้าผมลุกไม่ทันนี่เขาน่าจะอุ้มผมฟรีอ่ะ เอ้ยใจเย็นเพื่อน ใจเย็นนะเมื่อกี้เกือบลุกไม่ทัน เอาไงอยากสเต็ปสวนกระแสปะ สวนกระแสไปหนึ่งที โอเคครับผมฉีกเข้าบ้านเล็กเลย ฉีกเข้าบ้านเล็กเลยยาวๆพยายามหาอะไรบางตัวด้วยนะ นี่นะพยายามหาอะไรบางตัวแล้วก็อย่าชิดกำแพงนะ เนี่ยอุ้ยโอ้โหตกตกตกถ้าชิดกำแพงน่าจะโดนแล้วเมื่อกี้ โอเคครับผมฉีกเลย ฉีกเลยฉีกเลย อย่าชิดกำแพงก็พอไม่เหมือนเขาจะดักผมเหรอ วิ่งมาหลอกว่าจะไปทางนี้แล้วก็หักกลับ ใจเย็นเพื่อน <laughs> โอ้ฝั่งนี้โคตรโล่งเอาไงดีวะเนี่ย มันโล่งเกินอะทุกคนดูดิ โอ้สวนได้ปะ สวนไม่ได้เอ้ย ถึงเฉย โอ้นึกว่าจะไม่ถึง แย่ละตายยากก็ยังไม่มี เอาไง เอาไง มาดิปะเฮ้ยโอ้โหไม่น่าสวนเลย <laughs> ผมกำลังจะสวนกระแสไง สวยเพื่อน ผมว่าเขาน่าจะกลับมาซ้ำผมแน่เลยวะ ผมมีลางสังหรณ์นี่ไง ของจริง เอาสุดเหรอ เฮ้ยเหมือนจะไม่เอาอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะพยายามกลับไปบล็อกให้เพื่อนนะเพื่อนโดนตี ไปเพื่อนเดี๋ยวผมบล็อกให้ มานี่มาเพื่อนผมมี perk โทรศัพท์นะผมไม่เป็นไรเราโดนตีได้นะ เอาไงเพื่อน ตีมา แล้วก็กลับมาจู๊กันอีกทีนึง <laughs> ชอบจู๊พาไปก่อน ใจเย็นอุ้ยโอ้โหมีแทงหลังไม่เป็นไร เอาพังไม้เฉยหมดก่อนแล้วเนี่ย สวยเพื่อน เขาไม่ยอมมาอุ้มผมเองนะ ถ้าเขามาอุ้มผมผมอาจจะตกเฟส2ละ เอ้ยเจอผมปะเนี่ยโอ้โหแย่ละ ฝั่ง LT ไม่ค่อยมีอะไรเลย โหแล้วปล่อยแห่แบบนี้ โล่งๆแบบนี้หลอกไปหนึ่งที ได้อยู่ได้อยู่ โอเคตอนนี้เหลือแค่1เครื่องนะผม ผมว่ายังพอได้อยู่เหมือนจะไม่เอาปะ โอเคเหมือนจะไม่เอาอ่ะ เจอใคร เหมือนจะเจอเคสเดนสันหรือเปล่าเดี๋ยวผมวิ่งไปช่วยเลยแล้วกัน เอ้าโอ้โหมาไงวะเนี่ย เฮ้ยมาไง หลอกว่าจะกระโดดโอ้ต้องตายยากวะตายยากอุ้ยไม่ถึงโอ้แย่ละ แย่ละทุกคนตายยากไม่โดน เขาตีไม่ถึงผมอะโอเคฉีกเลย เดี๋ยวพยายามหาอะไรบางตัวนะผมพยายามหาอะไรบางตัวไว้ วิ่งมาหลอก นี่ไงใจเย็นเพื่อน โอ้โหตรงนี้ ผมฉีกมาผิดทางทุกคน เหมือนโดนบีบเข้ามุมเลยตอนเนี้ย แย่ละ โล่งจริง วิ่งหนึ่ง สวนเอ้ยไม่ได้ <laughs> โอ้เรียบร้อย สวย ตอนนี้เหลือแค่ผมคิดว่าทันนะ เอ้าเราโดนดึงหลัง <laughs> เฮ้ยส่องไม่ทันโอ้โหผมไม่คิดว่าจะโดนดึงหลังไงผมก็เลยส่องไม่ทัน โหติดพอดีแล้วโดนดึงหลัง เขาเฝ้าเลยวะทุกคน มันช่วยยากมากเลยอะเพราะว่าผมก็เฟสสุดท้ายแล้วนะตอนเนี้ย เปิดเลยแล้วกันอีกคนนึงเขาออกไปแล้ว <laughs> แล้วเขาก็ปล่อยเพื่อนตายโอเคครับผม GG ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับตายยากก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้